ค่ะเด็กๆมาเจอกันนะคะในหมวดคณิตศาสตร์ค่ะ เราบวกคณิตศาสตร์ไปแล้วนะคะ หลักหน่วย วันนี้จะเราจะมาบวกหลักสิบกันนะคะ วันนี้เราบวกสองหลักเลยนะคะ ให้เด็กเกิดความ เชี่ยวชาญชำนาญนะคะ สามารถบวกเลขได้ หลายรูปแบบ วันนี้เราจะบวกจากเบี้ยจำนวนนะคะ เด็กๆเคยบวกจากออของจริง ตัวเลขไปแล้ว วันนี้จะบวกจากเบี้ยจำนวนค่ะ เรามาบวกกันนะคะ ค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีอะไรคะ เบี้ยจำนวน กล่องเบี้ยจำนวนนะคะ มีตารางนะคะ แล้วก็มีถาดเครื่องเขียนมานะคะ เด็กๆ เราจะเริ่มนะคะ เราจะเขียนโจทย์ก่อนนะคะ หลักหน่วยข้างนี้ อันนี้หลักสิบนะคะ เราจะเขียนว่า สามสิบสี่ บวก ห้าสิบสอง เห็นไหมคะ สามสิบสี่บวกห้าสิบสอง อันนี้เป็นตัวบวก เราก็ทำไมคะ อ้าว ขีดเส้นหนึ่งเส้นนะคะ เราตั้งโจทย์เลย สามสิบนะคะ อ่า หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สามสิบเท่าไหร่คะเด็กๆ ถูกต้องเลยค่ะ เราเรียงให้เรียบร้อย สามสิบสี่ค่ะ หลักหน่วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หน่วย สามสิบสี่ เป็นตัวตั้งนะคะ ตัวบวกนะคะ พอเราจะบวกปุ๊บ เราเอาไม้บรรทัดขั้นไว้เลย ให้รู้ตรงนี้จะบวกนะคะ ใต้นี้บวกด้วย ห้าสิบสอง ค่ะ อ่า หยิบมาค่ะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ แล้วก็เท่าไหร่คะ ห้าสิบค่ะ อ่า ห้าสิบเท่าไหร่คะ ห้าสิบสอง หนึ่ง สอง เห็นไหมคะ ห้าสิบสองค่ะ นะคะ โจทย์เขาบอกว่า สามสิบสี่ บวกกับ ห้าสิบสอง นะคะ พอจะบวกปุ๊บ เราก็เอาไม้บรรทัดขึ้น เลื่อนเราจะบวกหลักหน่วยก่อนนะคะ ทุกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ ค่ะ สี่บวกสองเท่ากับหกค่ะ อ่า ต่อไป สามบวกห้า เราเลื่อนขึ้นไปเลย หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบค่ะ สามบวกห้าเท่ากับแปดนะคะ อ้าว หลักหน่วยหลักสิบก็เท่ากับแปดสิบหก พอได้ผลลัพธ์แล้วเราก็ขีดเส้นสองเส้น เราสามารถบวกเบี้ยจำนวนหลักสิบได้แล้ว เด็กๆลองไปบวกดูนะคะ พอเราบวกเสร็จแล้วเราทำกิจกรรมเสร็จทุกครั้ง เราจะต้องทำไมคะ เก็บอุปกรณ์ค่ะ อ้าว เราเก็บอุปกรณ์นะคะ เพื่อฝึกความมีระเบียบเรียบร้อยของเรานะคะ เด็กๆ อืม ดูซิเราตรวจสอบดูสิคะ สามสิบสี่ บวก ห้าสิบสอง เท่ากับ แปดสิบหก ถูกต้องไหมคะ สี่บวกสอง ชูขึ้นมาสอง สี่แล้วไป ห้า หก สามบวกห้า สามน้อย ชูขึ้นมาสามนิ้ว นับต่อจากห้า ห้าแล้วไป หก เจ็ด แปด ถูกต้องเลยค่ะ นะคะ มอนเตสซอรี่ก็มีการตรวจสอบด้วย ถูกต้อง ใช้ได้เลย เด็กๆลองไปบวกนะคะ ค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้เพื่อให้เด็กๆใช่ไหมคะ ได้ปฏิบัติซ้ำๆ ปฏิบัติหลายครั้งเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ การบวก การบวกก็คือการเพิ่มขึ้นมา วันนี้เราจะบวกหลักที่สูงขึ้นไปอีกนะคะ ก็คือหลักสิบ เราบวกหลักหน่วยมาแล้ว เราก็จะบวกหลักสิบอีก เด็กๆต้องปฏิบัติหลายครั้งนะคะ เด็กๆก็จะได้เกิดความชำนาญขึ้น เกิดความแม่นยำ คณิตศาสตร์บางครั้งเราก็ต้องใช้อะไรคะ ทักษะหลายอย่างเลย ทักษะการจำ ทักษะการทำซ้ำๆนะคะ ทำให้เกิดความเชี่ยวชาญในการคิดคำนวณได้ เรามาทำกันเลยนะคะเด็กๆ